รวดเร็ว ชัดเจน รอบด้าน เข้าถึงทุกพื้นที่ กับเรา CK News
เราไปกันที่จังหวัดสกลนครเปิดคลินิกไวรัสตับอักเสบ ตั้งเป้าไวรัสหมดไปในปี
และเผยแพร่องค์ความรู้
2573 ที่โรงพยาบาลศูนย์สกลนครนายแพทย์สมศักดิ์
รวมทั้งผลักดันให้ประเทศไทยบรรลุเป้าหมายการดำเนินงานการป้องกันและควบคุมไวรัสตับอักเสบโรงพยาบาลสกลนคร
ปฏิภาณวัฒน์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลศูนย์สกลนครเป็นประธานเปิดคลินิกไวรัสตับอักเสบ
ได้ดำเนินงานเปิดคลินิกไวรัสตับอักเสบ
และรณรงค์เนื่องในวันตับอักเสบโลกภายใต้แนวคิด
และมอบเกียรติบัตรให้กับหน่วยงาน
ไวรัสตับอักเสบบีและซี
เอคลินิกไวรัสตับอักเสบบีและซีตรวจเร็วรักษาเลยกำจัดได้
ตรวจเร็วรักษาเลยกำจัดได้โดยแพทย์หญิงรัตดารัตน์ศรีคำ
กรรมการดำเนินการ
อายุรแพทย์โรคติดเชื้อ
ผมนายแพทย์สมศักดิ์ปฏิภาณวัฒน์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลสกลนคร
โรคโรงพยาบาลสกลนครในนามประธานคณะกรรมการดำเนินงานป้องกันและควบคุมโรคไวรัสตับอักเสบ
เนื่องจากวัน ตับอักเสบโลกภายใต้แนวคิดลีดาอินเฮปาไตติ
กล่าวถึงความ เป็นมาของโครงการว่าคณะกรรมการดำเนินงานป้องกันและควบคุมไวรัสตับอักเสบ
ก็คือกำจัดไวรัสตับอักเสบบีซี
โรงพยาบาลสกลนครได้ดำเนิน
เพื่อให้ตรวจได้
งานตาม
จะเห็นว่าโรงพยาบาลสกลนครและภาคีเครือข่ายเราเห็นความสำคัญและขับเคลื่อน
ยุทธศาสตร์การกำจัดโรคไวรัสตับอักเสบพ.ศ. 2565
ส่งเสริมสุขภาพและป้องกัน
2573 เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนในทุกมิติ
เพื่อยกระดับคุณภาพประชาชน
ด้านสุขภาพ
ทุกมิติ
โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อรณรงค์ประชาสัมพันธ์และเผยแพร่องค์ความรู้
ด้านสุขภาพ มีการจัด กิจกรรมต่างๆ เพื่อให้การดำเนินบรรลุ
รวมทั้งผลักดันให้ประเทศไทย
ตามเป้าหมายเลยกำจัดได้
บรรลุเป้าหมายในการกำจัดไวรัสตับอักเสบภายในปี 2573 โดยกลุ่มเป้าหมาย
และขออวยพรให้กิจกรรมบรรลุตามวัตถุประสงค์ทุกประการ ขอบคุณครับ
ที่เข้าร่วมกิจกรรมประกอบไปด้วยบุคลากรผู้สนใจภายในโรงพยาบาลบุคลากร
นะคะ เกียรติบัตรทั้งหมดนี้เป็น หน่วยงานที่ร่วมในการขับเคลื่อนกิจกรรมของ
ภายนอกโรงพยาบาลประชาชนทั่วไปและอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านจำนวน 150 คน โดยกิจกรรมในงานประกอบไปด้วยการเปิดคลินิกไวรัสตับอักเสบ
หน่วยงานที่สอง
การมอบเกียรติบัตรให้กับหน่วยงานที่ขับเคลื่อนและเข้าร่วมกิจกรรมและเยี่ยมชมบูธกิจกรรมต่างๆกิจเนื่องในวันตับอักเสบโลกนายแพทย์สมศักดิ์กล่าวว่าไวรัสตับอักเสบ B และ C มีอาการที่แตกต่างกัน ไปในแต่ละระยะของเชื้อ โดยเฉพาะทั่วไปแล้วอาการของไวรัสตับอักเสบ B สามารถ แบ่งออกเป็น2ระยะได้แก่ระยะฉับพลันและระยะเรื้อรัง อาการของไวรัสตับอักเสบ B ระยะฉับพลันอาการมักเกิดขึ้นภายใน 1-3 เดือนหลังจากที่ได้รับเชื้อและอาจรวมถึงปวดท้องมีไข้คลื่นไส้อาเจียน
ของผู้ป่วยศัลยกรรมชั้นสองนะคะคุณของมะเร็งตับได้
ตัวเหลืองและตาเหลืองอ่อนเพลียส่วนระยะเรื้อรังอาจจะไม่ชัดเจนแต่สามารถทำให้เกิดภาวะแทรกซ้อนเช่นตับแข็ง
เรื่องโปรดีนะคะโดยท่านอาจารย์ลดารัตน์นะคะเป็นเจ้าของคลินิกนะคะทุกวันพฤหัสช่วงบ่าย
ตับวายมะเร็งตับ สำหรับไวรัสตับอักเสบซี อาการอาจไม่ชัดเจนและอาจไม่แสดงออก
ที่ห้องตรวจผู้ป่วยนอกชั้นสองนะคะ
มาจนกว่าจะถึงระยะเรื้อรังซึ่งสามารถทำให้เกิดสภาวะแทรกซ้อนเช่นตับแข็งและ มะเร็งตับได้เช่นกันหากสงสัยว่า อาจติดเชื้อไวรัสตับอักเสบ B หรือ C ควรไปพบแพทย์เพื่อทำการตรวจเลือดและรับการวินิจฉัยที่ถูกต้องการป้องกันมี เป็นเรื่องสำคัญเช่นการฉีดวัคซีนป้องกันไวรัสตับอักเสบบีและหลีกเลี่ยงการสัมผัส กับเลือดหรือของเหลวในร่างกายของผู้อื่นที่ไม่รู้จักที่โรงพยาบาลศูนย์สกลนครให้ความสำคัญกับโรคไวรัสตับอักเสบนี้จึงจัดตั้งคลินิกไวรัสตับอักเสบขึ้นโดยผู้ป่วยสามารถนำบัตรประชาชนใบเดียวเข้ามา
ครับ ก็โรงพยาบาลสกลนครเล็งเห็นความสำคัญของโรคไวรัสตับอักเสบบีไวรัสตับอักเสบซี
ขอรับบริการที่โรงพยาบาลได้และรู้ผลรักษา ได้อย่างรวดเร็ว